มันไม่สวยหรอคะ
สวยค่ะหมายถึงเด็กเลยอ่ะ
ใสค่ะลูก
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะ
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 แนะนำตัวแต่ละคนก่อนเพราะวันนี้มาในแบบลุคสบาย
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา4EVE นะคะหน้า4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้าย4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะอาอายนะคะ
สวัสดีค่ะไมค์4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะตออม Hello 4EVE ค่ะ
เฮ้ย
วันนี้มาแค่5คน
ใช่ใช่ อีกสองคนติดภารกิจ
อยากให้พูดถึงการเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้เป็นยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า
Hello 4EVE ค่ะ ก็วันนี้เราก็มางาน Hello 4EVE เป็นการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรามาในโฉมใหม่ค่ะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบซองค่ะ ก็มี2รสนะคะ ตอนนี้สีเขียวกับสีแดง ซึ่งก็จะมีขายที่เซเว่นแล้วเดือนสิงหานี้ค่ะ ก็ฝากไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
อย่างสีแดงคือรสชาติยังไงให้ตาเอามา present ลูก
อันนี้เป็นรสกลิ่นสลัดค่ะ อร่อยมากคือชอบมากๆทานได้แบบหลากหลายเมนูเลยนมชมพูหรือว่าน้ำแข็งใสอย่างเงี้ยคือทำได้หลายเมนูเลยค่ะ
ใช่ ค่ะอีกรสก็คือเป็นกลิ่นครีมโซดาค่ะรสเนี้ยพวกเราชอบมากแบบเป็นพิเศษรสสีนี้นะคะ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะก็มันเป็น น้ำหวานที่เอาไปใช้ได้แบบหลากหลายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเปิดใจลองชิมกันนะคะ
เป็นไงบ้างที่เขาเลือกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นยังไงบ้าง
ความจริงแล้วไม่ใช่พรีเซนเตอร์อาจจะเป็น partner มากกว่า
ใช่ใช่
ก็ดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่ให้เรามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์แรกของเรา4EVE ด้วยค่ะ ก็ หวังว่ามันจะต่อยอดได้ยาวๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ลองไปชิมกันแล้วก็ติดใจนะคะ
จริงๆหาซื้อได้ที่ไหนบ้างถ้าคนสนใจ
ก็หลักๆก็เป็นซองก็สามารถซื้อได้ที่เซเว่นเลยค่ะ
ลงขายเดือนสิงหาคมค่ะ
ส่วน
แสดงว่ามันสามารถเอาไม่ได้กินอย่างเดียวเราสามารถไป mix กัน
ใช่
ได้อื่นเลย
หลายเมนู
มีเมนูอะไรบ้างถ้าต้องเอาไป mix ให้แต่ละคนกิน
อากาศ
น้ำแข็งใสอ่ะอย่างแรกเลย
ใช่น้ำแข็งใส
ร้อนเนาะต้องกินยังไง
น้ำแข็งใสง่ายๆก็นมชมพูก็ได้ค่ะใส่นมใส่น้ำแข็งก็สบายเลยค่ะ
หรือว่าจะแบบ create หน่อยก็เป็นวุ้นอย่างเงี้ยค่ะ แบบทำเป็นเค้กวุ้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะน่าสนใจ
ซึ่งจะเอาทำได้ไหมถ้าทำต้องเป็นวุ้น
ทำได้เพราะว่าง่ายมากเมนูจาก Hello 4EVE ก็คือทำง่ายทุกเมนูค่ะแค่เทลงไป
สองคนเมนูอะไรถ้าต้องทำเมนูเอาไป mix
ปังเย็นไหม
ปังเย็นค่ะ
ปังเย็นนมชมพู
ใช่ใช่แล้วก็ปังเย็นแบบ
นมเขียว
นมเขียวมีนมเขียวด้วย
ใช่ นั่นแหละค่ะ
สุดท้ายแล้วฝากผลิตภัณฑ์กับแฟนๆหน่อยค่ะ
อ่ะไป
อ้าว ค่ะทุกคนพวกเรา 4EVE นะคะ ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Hello 4EVE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะทุกคนคือพวกเราลองชิมแล้วจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองชิมเหมือนที่พวกเราได้รับรู้รสชาตินะคะ
เย้
ฝากซื้อด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ข
เสียงปรบมือให้น้องๆ4EVE หน่อยค่ะ
พี่ถามเรื่องคอนเสิร์ตนิดนึงที่ไปที่ญี่ปุ่นมาใช่ไหม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่จีนอันไหนไปก่อนกัน
ค่ะ จีนไปก่อนค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่จีนก่อน
ไปที่จีนเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคพูด
ก็เราไปถ่ายรายการที่จีนมา เป็นโซยอก็เป็นรายการที่เหมือนไปอยู่กับ trainee ประเทศจีนค่ะ แล้วก็ได้ร่วมทำโชว์บน stage ก็ผลตอบรับดีเนาะคนเยอะมาก
ใช่เขาแบบว่า welcome พวกเราดีมากเลยค่ะ แล้วก็ trainee เขาก็เก่งมากด้วยอะค่ะ แล้ว production เอยหรืออะไรเอยอย่างเงี้ยคือแบบบ้านเขาสุดยอดมากเลยค่ะ
จริง
จริงๆมันมีปัญหากับเวทีก็ไหมเพราะด้วยความที่เวทีมันสเกลกว้างแล้วมันเป็นเหมือนพื้นกระจกมันเป็นพื้นจอ LED
ส่วนมากเป็นเรื่อง sound มากกว่า
ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหา
ใช่
ส่วนมากจะเป็นเรื่อง sound ที่แบบว่าอาจจะต้องปรับขึ้นปรับลงแล้วด้วยความที่เราสื่อสารไม่ได้ก็จะให้พี่ซันนี่เขา
ใช่พี่ซันนี่ดูแลดีมากค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างพอภาพออกมาหลายคนว้าวค่อนข้างที่จะเป็นแบบครบองค์มากรู้สึก
ดีค่ะผลตอบรับดีมากเลยค่ะ ตอนแรกก็แบบว่าแม่จีนจะรู้จักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอแบบว่าเข้า hall จริงๆทุกคนแบบกรี๊ดให้หรือแบบว่าบางคนที่เป็นแฟนคลับของน้องๆ Survival อะค่ะเขาก็ยังแบบเขาเรียกว่าไง support เรากรี๊ดให้เราหรืออะไรเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ
แสดงว่าไปคราวนี้คือตกแม่จีนได้หลายคน
หวังว่าค่ะหวังว่า
แล้วใน part โชว์เป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้นแค่ไหนมันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยผ่านมาไหม
จริงๆ ใน part โชว์ก็ถามว่าต่างไหมก็ต่างเยอะมากค่ะ พวกเราก็มีเตรียมโชว์ใหม่ๆ เอาไว้โชว์ที่นู่นด้วย มีการเปลี่ยนเนื้อเพลงให้เป็นภาษาจีนด้วยไปเซอร์ไพรส์เขาแล้วก็มันต่างเยอะมากต่างตั้งแต่วิธีการทำงาน ตั้งแต่ลงเครื่องไปจนถึงแบบจะกลับเลยอะค่ะ ก็คือแตกต่างกันมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ในครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ลองได้ทำงานกับที่ประเทศจีน แล้วก็ได้เจอ production ของเขาค่ะดีมากเลยค่ะ
นอกจากโชว์แล้วสิ่งที่เป็นไวรัลก็คือการแนะนำตัวของแต่ละคน ที่มันจะต้องแบบว่ายังไงก็ต้องแบบขิงเพื่อนกันเป็นยังไงบ้างกดดันไหม
สนุกดีค่ะ เป็นความรู้สึกแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น entertainment มากกว่าแบบไปจอยๆพวกเราไปสนุกด้วยกันใช้เวลาร่วมกันเป็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อย่างนี้พอมันประสบความสำเร็จที่จีนแล้วเรามีแผนที่จะแบบว่าไป world tour ที่จีนมาที่แบบว่าเก็บแต่ละเมืองอย่างเงี้ย
ก็
คาดหวังแล้วค่ะ
ดูเราดูมันมีแล้ว
ยังค่ะคือก็รอโอกาสถ้ามีโอกาสก็จะตั้งใจทำแน่นอนค่ะก็คาดหวังอยู่ให้คนเห็น
จริงๆนอกจากจีนแล้วมันมีประเทศอื่นๆที่ติดต่อมาให้เราได้ไปโชว์
อุ๊ย
ก็มีไป
ก็
พูดได้ยังนะ
มีไป
แล้วก็มีไปญี่ปุ่นใช่มีไปญี่ปุ่นค่ะใช่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อย่างญี่ปุ่นเป็นไงบ้างที่ไปไทยอะไร
ไทเป
ค่ะ
ดีค่ะ ดีมากเลย
คนเยอะมาก ปีที่แล้วเราก็ไปมาแล้ว ปีนี้ก็ไปอีกก็เห็นว่าสเกลมันใหญ่ขึ้น แล้วก็คนเยอะมากขึ้น ที่สำคัญก็ศิลปินไทยไปเยอะมากค่ะก็ได้การตอบรับที่ดีมาก
ใช่
ซึ่งจริงๆส่วนมากมีทั้งคนไทยแล้วก็มีคนญี่ปุ่นด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเขารู้จักหรือว่าเขาไอ้นี่เรายังไงบ้าง support เรายังไงบ้าง
ก็พวกเรามีแบบแอบฝึกภาษาญี่ปุ่นแบบพูดคำแบบสั้นๆอะไรอย่างนี้ เพราะว่าก็อยากเอาใจแฟนคลับญี่ปุ่นด้วย แต่ว่าพอพูดไทยไปเขาก็มีคนที่ฟังออกเลยอ๋อมีคนไทยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะที่ได้เสียงตอบรับจากแฟนคลับต่างประเทศเยอะขนาดนี้ค่ะแต่ว่าไปญี่ปุ่นรอบนี้เราไม่ได้ไปแค่โชว์อย่างเดียว
ใช่แล้วค่ะ
เราได้ MV กลับมาด้วยอ่ะขาย MV หน่อยเร็ว
ขายเพลง
พร้อมขายมากอ่ะพี่มาย
ค่ะก็
tie-in อย่างนี้เลยเหรอ
ชื่อเพลงอะไรอะไรพูดพร้อมกันนะ
ชื่อเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ มีชื่อเพลงว่า
Situationship ค่ะ
ซึ่งกำลังจะปล่อยในวันที่ 2 มิถุนายนนี้นะคะ 2 มิถุนายนนี้นะคะ ทุกคน ค่ะก็พวกเราแบบไปถ่าย MV กันที่ญี่ปุ่นเลย ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น mood tone ใหม่ๆ แล้วกันค่ะ ที่พวกเราไม่เคยทำหวังว่า ทุกคนจะรอติดตามเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ
มันเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศการถ่าย
เย็นมากเลยค่ะ อากาศดีมาก
จริง
อากาศดีมาก
เลย
สุด
ฝนตกด้วย
ใช่
มีอุปสรรคบ้าง แต่ว่าผ่านมาได้แล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีด้วย
เย้
เช่นอะไรอุปสรรคที่เราเจอ
ฝน
ฝนอ่ะ ตกทั้งวันเลยค่ะ และเอาดอยเยอะมาก
แล้วทำไมต้องเป็นที่ญี่ปุ่น เพราะว่าเราไปมาแล้วหรือว่าเราตั้งใจจะไป
จะว่ายังไงดี
ด้วยสไตล์เพลง
ใช่ด้วยสไตล์เพลง
อาจจะ
เราไม่มีอะไร
ยังพูดเยอะไม่ได้
อ๋อเยอะไม่ได้
เยอะไม่ได้
ยังพูดเยอะไม่ได้
ยังพูดเยอะไม่ได้อะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมละกันมัน meant to be
นี่หน้าทำไมเพื่อนนิ่งหมดเลยดูดิเพื่อนไม่ขยับตัวเลยอ่ะ
ขอโทษนะ
นั่นแหละค่ะก็มันมีอะไรน่าสนใจอยู่ค่ะหวังว่าทุกคนจะรอดูกัน
ไม่พี่ถามมันเป็น feel ถ้ามันออกมาแล้วมันจะเป็น feel แบบไหนที่มันจะแตกต่างจากการที่เราถ่ายในสตูดิโอปกติแค่ไหน
มันก็จะเป็น feel
สถานที่ไงเรื่องสถานที่
vibe visual ของเรา 7 คนที่เพิ่งปล่อยครบนะคะ วันนี้ก็สามารถกลับไปดูกันได้นะคะ มันจะเป็น feel vibe อย่างนั้นเลยค่ะถูกต้อง
ก็
ครับ
เน้นบรรยากาศญี่ปุ่นให้รู้ว่าอ๋อฉันไปถ่ายที่
ญี่ปุ่นนะ
ใช่
แล้ว mood เพลงมันเป็นยังไง
รอดูพรุ่งนี้ค่ะ teaser ออกพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่
teaser ค่ะ teaser teaser ค่ะ teaser
อ่ะน่าจะเดากันได้ค่ะ ถ้าดู teaser
ใช่ก็สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเพลงจะเป็นยังไงก็สามารถไปกดติดตาม 4EVE Official ได้นะคะ มีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่ทั้งเป็น Visual Film ที่ปล่อยไปแล้วที่เป็น hint ให้ แล้วก็อันที่กำลังจะปล่อยตามมาพวก teaser แล้วก็ MV นะคะ ดูได้ที่ 4EVE Official นะคะ
ใช่ กดกระดิ่งไว้เลยนะคะทุกคน noti ไว้
คือหลังจากนี้ไปเราก็ต้องซ้อมละครเวทีเลยนะหรือว่ายัง
ช่วงนี้ก็
ซ้อมอยู่ค่ะ
ซ้อมอยู่ค่ะ
ซ้อมควบคู่กับทำงานอื่นไปด้วยใช่
พร้อมแค่ไหนกับตรงนี้เพราะว่าบัตรมันก็หมดแล้วโซเอาด้วย
ก็กำลังซ้อมเนาะ
ใช่
ครับ on process ค่ะ on process
on process ละกัน
แล้วถ้าเขาเพิ่มรอบเราไหวไหม
ได้ค่ะ ได้ไหมถามเพื่อนก่อน
ถามพี่อาร์ดีกว่า
เออ
แต่ยังซื้อบัตรได้เรื่อยๆนะคะ ซื้อได้
สุดท้ายให้ฝาก MV ด้วยแล้วก็ฝากนิทานของเราด้วย
โอเค ค่ะก็ขอฝากเพลง Situationship ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันที่ 2 มิถุนายนนี้จะปล่อยตัวเต็มแล้ว ก็ให้ทุกคนไปรอดู MV กัน ระหว่างนี้ก็สามารถดู Visual Film กันได้นะคะ มี Story ให้ทุกคนได้แบบได้ลองคิดเออาเอ้ยว่ามันเชื่อมกันยังไงนะ เรา7คนเป็นอะไรยังไงกันนะคะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือละครเวทีนิทานหิ่งห้อยนะคะทุกคนสำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงวงเฉลียงก็มารอฟังเพลงวงเฉลียงกัน แล้วก็สำหรับ For I แล้วก็ Alice นะคะ มารอดู 4EVE แล้วก็ Atlas ในละครเวทีนี้กันเยอะๆนะคะ พวกเราจะตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ด้วยค่ะน้ำหวาน4EVE ด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคำถามรู้สึกยังไงบ้างที่ปีนี้มันเป็นปีทองวงเราเดินสายรับรางวัล
อ๋อ
ก็จริงๆต้องขอบคุณผู้ใหญ่จากหลายๆงานเลยค่ะที่แบบเห็นคุณค่าในวงเราแล้วก็เห็นในแบบความสามารถในวงเราอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าดีใจค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวงการ T-Pop แล้วกันค่ะก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่แบบอยากทำให้ทุกคนได้รู้จักวงการ T-Pop มากขึ้นนะคะ
มันกดดันไหมเพราะว่ามันจะต้องมีความคาดหวังมากขึ้นพอได้รางวัลหนึ่งเวทีมันก็ต้องมีความกดดันมากขึ้น
ก็
มันคุยกันยังไงในทีม
ก็ทำเต็มที่ในทุกๆงานแหละค่ะ ใช่ ถามว่าคาดหวังไหมมันเป็นความรู้สึกแบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ
อยากทำให้ดีที่สุด
ใช่ใช่ใช่ feel นั้นมากกว่าค่ะถ้าถามว่ากดดันอะไรมันคือกดดันในแง่ที่ว่าเราทำตัวเองให้คู่ควรกับรางวัลที่ได้มายังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปโฟกัสกับการทำงานมากกว่า
แต่หลายคนจะมองว่า4EVE ต้องทำได้ เรารู้สึกไงคำนี้
ก็ทำได้ค่ะ
เราว่าจุดเด่นของเราคืออะไรแบบเราได้รางวัลในแต่ละเวที
4EVE เหรอคะ
ของวงเรา
จุดเด่นของ4EVE มันคือ
ความสวย
ความแตกต่างที่ลงตัว สวยด้วยค่ะ
เอาตรงๆก็
สวยก็ถูก
สวยสวยก็ถูก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รับไปก่อน
รับไปก่อนค่ะรับไปก่อน
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถือขึ้นมาถือขึ้นมาแล้ว insert ลูก
ไม่ถ่าย
ขึ้นมาแล้ว insert ลูก
สอนทุกคนเลยค่ะ
ให้ถือใช่ไหมคะ
มองกล้องสีแดงนะคะมองกล้องสีแดงนะกล้องสีแดงนะ
ถ่ายรูป